สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Happy Healthy ค่ะ รายการของเรานะคะจะนำความรู้ทางด้านสุขภาพนะคะ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพต่อไปค่ะ สำหรับช่วง Healthy Tip นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นความรู้ในเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ มาในชื่อตอนชนะโรคภูมิแพ้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มีคำถามในเรื่องของสุขภาพนะคะ อยากจะมาถามผู้เชี่ยวชาญนะคะว่า อย่างเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ โรคภูมิแพ้คืออะไรเหรอคะ
โรคภูมิแพ้นะคะ เป็นโรคที่ร่างกายมีการตอบสนองที่ผิดปกติต่อสารก่อภูมิแพ้ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังขึ้น ตามเยื่อบุอวัยวะต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุโพรงจมูก เยื่อบุทางเดินหายใจ หรือว่าเยื่อบุทางเดินอาหารเป็นต้นค่ะ โดยสารก่อภูมิแพ้นะคะ เราก็จะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง สารก่อภูมิแพ้จากมลพิษทางอากาศนะคะ ก็ได้แก่เกสรดอกไม้ แมลงสาบ เชื้อรา หรือว่าไรฝุ่นต่างๆนะคะ ส่วนอย่างที่สองก็จะมีสารก่อภูมิแพ้จากอาหารค่ะ เราจะเห็นได้ว่าบางคนนะคะ จะมีการแพ้ทั้งนมวัว นมถั่วเหลือง หรือว่าแพ้อาหารทะเลค่ะ
ค่ะ เราก็ทราบกันไปแล้วนะคะว่าภูมิแพ้คืออะไร แล้วทีนี้ไอ้เจ้าตัวภูมิแพ้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง คุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องสงสัยใช่ไหมคะ งั้นวันนี้เรามาฟังคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับสาเหตุนะคะ ในการเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ แต่ว่าจะมีปัจจัยชักนำอยู่ สอง ปัจจัยด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง ปัจจัยทางด้านพันธุกรรมค่ะ หากบิดามารดามีประวัติป่วยเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ก็จะส่งผลให้บุตรเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคภูมิแพ้ได้เช่นเดียวกัน สำหรับปัจจัยที่สองค่ะ ก็คือปัจจัยทางด้านสภาพแวดล้อมค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมไปมากเลยทีเดียว มีทั้งมลพิษทางอากาศนะคะ มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากท่อไอเสีย ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าสารเคมีต่างๆ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะคะ จะทำให้เกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเราอะค่ะ เราจะทราบได้ยังไงคะว่าเราเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
โรคภูมิแพ้นะคะ สังเกตอาการได้ง่ายๆค่ะ คือผู้ป่วยจะมีอาการคัดจมูก คันจมูก น้ำมูกไหลเป็นใสๆนะคะ ซึ่งอาการจะเป็นแบบเรื้อรัง บางรายเนี่ยอาจมีอาการเคืองตาได้ด้วย แต่ว่าอาการเหล่านี้เนี่ยจะไม่พบร่วมกับอาการไข้ หรือว่าไอมีเสมหะค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีอาการมีน้ำมูกใสๆนะคะ หรือว่ารู้สึกคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้สงสัยว่าเป็นโรคภูมิแพ้ไว้ก่อนนะคะ
ผู้ชมอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามีวิธีการอะไรบ้างที่จะทำให้เราตรวจสอบในเรื่องของการเป็นโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อเราเป็นโรคภูมิแพ้แล้วเนี่ย วิธีการรักษามียังไงบ้างคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็คงอยากจะรู้เหมือนกันค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณผู้ชมเองเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยจะมีการรักษาอย่างไร
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ก็ควรจะปฏิบัติตนดังต่อไปนี้เลยค่ะ คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงสารที่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงสารพวกนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้อาการภูมิแพ้เนี่ยมีอาการลดน้อยลงไป แล้วก็ลดการใช้ยาด้วยนะคะสำหรับข้อที่สองก็คือต้องรับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้อาจจะต้องมีการสวนล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะคะ เพื่อทำให้ทางเดินหายใจเนี่ยโล่งแล้วก็สะดวกขึ้นค่ะ สำหรับข้อที่สามก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รวมถึงการออกกำลังกายด้วยค่ะ
แล้วอย่างวัคซีนล่ะคะ วัคซีนที่มีส่วนในเรื่องของการรักษาโรคภูมิแพ้ยังไงบ้างอะคะ
สำหรับการรักษาโดยใช้วัคซีนนะคะ แพทย์ทำการผู้รักษาเนี่ย จะฉีดสารที่ก่อให้เกิดการแพ้เข้าไปในผู้ป่วยก่อนโดยจะเพิ่มปริมาณขึ้นทีละน้อย และหวังผลว่าผู้ป่วยเนี่ยจะมีการตอบสนองโดยมีอาการแพ้ลดลงค่ะ แต่ถ้าเกิดผู้ป่วยสามารถตอบสนองได้ดี จะทำการรักษาต่อเนื่องในระยะเวลา สามถึงห้า ปี แต่ถ้าไม่มีอาการตอบสนองเลยเนี่ยก็จะทำการหยุดการรักษา หลังจากรักษาไปแล้วหนึ่งปีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ชมในเรื่องของโรคภูมิแพ้กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้ในเรื่องของโรคภูมิแพ้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาเหตุ อาการ แล้วก็การรักษาโรคภูมิแพ้นะคะ ค่ะ ก็อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญบอกนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้นะคะ เราก็จะไม่เกิดอาการแพ้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Happy Healthy นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ